สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนปรับพื้นฐานการอ่านวิชาภาษาไทยกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกอ่านพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันค่ะ กอไก่ถึงฮอนกฮูก นักเรียนอ่านตามครูนะคะ กอ่านว่ากอ ขออ่านว่าขอ ขออ่านว่าขอ คออ่านว่าคอ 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 งออ่านว่างอ จออ่านว่าจอ ฉออ่านว่าฉอ ชออ่านว่าชอ ซออ่านว่าซอ ชออ่านว่าชอ ยออ่านว่ายอ ดออ่านว่าดอ ตออ่านว่าตอ ถออ่านว่าถอ ทออ่านว่าทอ ทออ่านว่าทอ นออ่านว่านอ ดออ่านว่าดอ ตออ่านว่าตอ ถออ่านว่าถอ ทออ่านว่าทอ ทออ่านว่าทอ นออ่านว่านอ บออ่านว่าบอ ปออ่านว่าปอ ผออ่านว่าผอ ฝออ่านว่าฝอ พออ่านว่าพอ ฟออ่านว่าฟอ พออ่านว่าพอ มออ่านว่ามอ ยออ่านว่ายอ รออ่านว่ารอ ลออ่านว่าลอ วออ่านว่าวอ สออ่านว่าสอ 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 หออ่านว่าหอ ลออ่านว่าลอ ออ่านว่าอ ฮออ่านว่าฮอ ไปนะคะนักเรียนเราจะไปฝึกอ่านสระในภาษาไทยกันค่ะ สระในภาษาไทยนะคะมีทั้งหมด 32 เสียงค่ะ อ่านตามครูนะคะ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเอ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา รึ รือ ลึ ลือ ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาอ่านแจกรูปสะกดคำ การแจกรูปนะคะหมายถึงการเทียบเสียงและนำรูปคำนะคะ มากระจายหรือว่าแจกรูปนะคะ โดยการเปลี่ยนสระหรือพยัญชนะต้น หรือพยัญชนะท้าย หรือที่เราเรียกกันว่าตัวสะกดนั่นเองค่ะ 1นะคะ ยึดพยัญชนะต้นเป็นหลัก แจกรูปโดยเปลี่ยนสระค่ะ อย่างเช่น พยัญชนะกอไก่นะคะ กออะกะ อ่านว่ากออะกะ กออากา อ่านว่ากออากา กออิกิ อ่านว่ากออิกิ กออีกี อ่านว่ากออีกี กอแอแก อ่านว่ากอแอแก 2. ยึดสระเป็นหลัก แจกรูปโดยเปลี่ยนพยัญชนะต้น ตัวอย่างเช่น สระอะนะคะ กออะกะ อ่านว่ากออะกะ นออะนะ อ่านว่านออะนะ บออะบะ อ่านว่าบออะบะ มออะมะ อ่านว่า มออะมะ จออะจะ อ่านว่า จออะจะ 3. ยึดสระและตัวสะกดเป็นหลัก แจกรูปโดยเปลี่ยนพยัญชนะต้นค่ะ กาง อ่านว่า กอางอกาง วาง อ่านว่า วอางอวาง คาง อ่านว่า คอางอคาง ทาง อ่านว่า ทอางอทาง นาง อ่านว่า นอางอนาง และ 4 นะคะ ยึดพยัญชนะต้นและสระเป็นหลักค่ะ แจกรูปโดยเปลี่ยนตัวสะกด กาง อ่านว่า กอางอกาง กาบ อ่านว่า กออาบอกาบ กาย อ่านว่า กออายอกาย กาด อ่านว่า กออาดอกาด กาว อ่านว่า กออาวกาวค่ะ นักเรียนคะเรามาฝึกอ่านแจกรูปคำกันนะคะ เด็กๆอ่านตามครูนะคะ กะ กา กิ นะ บะ จะ กาง วาง ทาง กาบ กาย กาด เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน อยู่บ้านอย่าลืมฝึกอ่านสะกดคำกันนะคะ